จำกันได้มั้ย ลุคนี้ของทัดดาว ลูกยางสาวไทยกับนางแบบพรีเซนเตอร์สุดละมุน โดยนักตบสาววัย 29 ปี เปลี่ยนลุคนักกีฬาสุดน่ารัก มาถ่ายแบบเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับซิโรโดมพาฟูมแบรนด์น้ำหอมไทยด้วยลุคเจ้าหญิง พร้อมโพสต์แคปชั่น นอกจากเราจะสวยแล้วเราก็ต้องตัวหอมด้วยนะคะ Love Actually กลิ่นที่แนนยังรักมากมาย จากซิโรโดมพาฟูมด้วยกลิ่นที่น่ารักเข้าใจง่าย ใช้ได้ทุกโอกาส ไม่ว่าแนนจะอยู่ในสนามหรือนอกสนาม แนนชอบให้ตัวเองเป็นคนตัวหอมค่ะ ซึ่งนักตบสาวรายนี้ถือเป็นขวัญใจของหนุ่มๆ และคอกีฬาวอลเลย์บอลบ้านเราเป็นอย่างมาก โดยเพิ่งจะคว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันเอเชียนเกม 2022 ที่เมืองหางโจวประเทศจีน สำหรับทัดดาวนึกแจ้ง ฤดูกาล 2023-2024 จะย้ายไปเล่นให้กับฮิตาชิริวาเล่สโมสรวอลเลย์บอลอาชีพลีกแดนญี่ปุ่น หลังจากที่ผ่านมาลงเล่นให้กับ JT Marvelous ทีมดังแดนประดิบตั้งแต่ปี 2020 ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ